ดื่มอะไรไตไม่พัง สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ดื่มอะไรไตไม่พัง ดื่มกาแฟทำให้ร่างกายสดชื่นตื่นอยู่ตลอดเวลา แต่ยังมีเครื่องดื่มที่ดีกว่า แล้วก็ดื่มแล้วสดชื่นแล้วก็ดีต่อร่างกายอีกนะคะ หลายคนดื่มกาแฟเป็นประจำ ดื่มเป็นกิจวัตรประจำวันเลยก็ว่าได้นะคะ เพื่อเติมความสดชื่นให้กับตัวเองนะคะ หลายคนดื่มมากกว่าวันละหนึ่งแก้ว แต่บางครั้งก็ยังรู้สึกว่าง่วง แม้จะดื่มกาแฟไปหลายแก้วแล้วก็ตามนะคะ ได้มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ เขาก็ไปปรึกษาแล้วก็เล่าให้หมอฟังว่านะคะ เขาได้ดื่มกาแฟนะคะ วันละสองแก้วช่วงบ่ายๆนะคะ ทุกวันเลยนะคะ เพื่อกระตุ้นแล้วก็ทำให้ร่างกายสดชื่นตื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่แล้วการดื่มกาแฟของเขาวันละสองแก้วกลับไม่ได้ผลนะคะ เขาก็เลยเพิ่มไปอีกสองแก้วต่อวันนะคะ ปรากฏเขาดื่มวันละสี่แก้วนะคะ ผลที่ได้กลับมาเป็นยังไงรู้ไหมคะ กาแฟนะคะทำให้เขาใจสั่นมือสั่นแล้วก็เหนื่อยง่ายนะคะ เขาก็เลยต้องมาปรึกษาหมอนะคะ หมอก็เลยฟังแล้วก็เลยให้ตรวจไตแล้วก็ตรวจปัสสาวะนะคะ ปรากฏว่าไตของเขานะคะ ปกตินะคะ แต่ปัสสาวะเป็นสีเข้มค่ะ ผลจากก็คือการขาดน้ำนั่นเองนะคะ มีผลข้างเคียงมากเลยนะคะ กับการดื่มกาแฟมากๆในแต่ละวันนะคะ หมอก็บอกว่าไม่มีปัญหานะคะ สามารถแก้ไขได้นะคะ ด้วยการเติมน้ำเข้าไปนะคะ หมอก็เลยบอกว่าหลังจากกลับไปบ้านให้คุณดื่มน้ำวันละสองแก้ว ช่วงบ่ายๆแทนกาแฟวันละสองแก้วนะคะ ลดกาแฟสองแก้ว ดื่มน้ำเข้าไปแทนนะคะ หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะ เขาก็ดื่มน้ำตามที่หมอสั่งหรือทำตามที่หมอสั่งนะคะ กลับมาเล่าให้หมอฟังว่าได้ผลดีมากเลย ใจเริ่มหายสั่น มือก็หายสั่นที่สำคัญก็ไม่เหนื่อยง่าย แต่กลับรู้สึกสดชื่นมากกว่าเดิมด้วยครับ หมอก็บอกว่าการดื่มน้ำสะอาดสะอาดนั้นมีประโยชน์กับร่างกายมากเลย น้ำสามารถช่วยกำจัดของเสียออกจากร่างกายได้นะคะ ค่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ อากาศร้อน ร้อนมากเลยนะคะ แนะนำนะคะให้เพื่อนๆนะคะ ดื่มน้ำให้มากๆนะคะ เพื่อชดเชยการเสียน้ำออกจากร่างกายนะคะ จะได้ไม่เป็นโรคสุ่มเสี่ยงขาดน้ำต่อร่างกายนะคะ แล้วก็เพื่อนๆลองคิดดูนะคะว่าเราเข้าข่ายกับกลุ่มเสี่ยงขาดน้ำหรือเปล่านะคะ ถ้าเข้าก็ดูแลบริหารน้ำให้กับตัวเองด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการขาดน้ำนะคะ เป็นอันตรายกับร่างกายมากๆเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะดูแลตัวเองแล้วก็ทำให้ร่างกายของเรานะคะปลอดโรคปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะขาดอะไรขาดได้แต่อย่าขาดน้ำนะคะ